ถ้าผมบอกว่าในหนังสือมีเงินซ่อนอยู่ คุณจะเชื่อไหมครับ? หลายคนบอกว่ายุคนี้เขาไม่อ่านหนังสือกันแล้วพี่ เขาอ่านโซเชียล เขาอ่านบทความ เขาอ่าน digital book กัน ถ้าผมพูดว่าถ้าอ่านหนังสือแล้วรวย คุณจะอ่านไหมครับ? เหมือนประโยคที่บอกว่าถ้าออกกำลังกายแล้วสุขภาพดี คุณจะออกไหมครับ? หลักการเดียวกันเลยครับ ที่คุณไม่ทำเพราะคุณรู้ แต่คุณไม่เข้าใจถึงผลลัพธ์ที่แท้จริงครับ วิธีการที่จะเข้าใจว่าในหนังสือมีเงินซ่อนอยู่อ่านหนังสือแล้วจะรวยออกกำลังกายแล้วมันจะแข็งแรง ทั้งทั้งที่คุณก็รู้ว่าออกกำลังกายแล้วมันจะแข็งแรง ทำไมคุณไม่ออกครับ? เพราะคุณพยายามจะหาวิธีการที่มัน เร็วขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ไม่ออกได้ไหมนอนเฉยๆ หลายครั้งผมคุยกับน้องๆในยุคนี้เขาก็ถามว่าพี่มิ้นคิดออกได้ไงเรื่องนี้ทำไมพี่มีไอเดียเยอะทำไมพี่ไปพูดเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้ ผมไม่ได้มีไอเดียเยอะกว่าคนอื่นเขา สมการง่ายๆในชีวิตที่ทุกคนจะต้องเจอก็คือ input เท่ากับ output เปรียบให้เห็นภาพแล้วกันเนาะ น้ำผลไม้ก็เกิดจากการคั้นผลไม้หลักการแค่นี้นะครับ แต่ส้ม1ลูกไม่ได้ทำให้ได้น้ำผลไม้1แก้วครับ บางทีเราต้องใช้ส้ม10ลูก แปลว่า input อาจจะต้องกลั่นกรองออกมาเพื่อให้เกิด output ที่มีประสิทธิภาพ input ในชีวิตหลักๆ เราเสพสื่อด้วย 3 วิธี 1 คือดู 2 คือฟัง 3 คืออ่านครับ มีแค่ 3 สื่อที่เราเสพเท่านั้นครับ คำถามก็คือ input เท่ากับ output แล้วคุณใช้เวลาไปกับการดูอะไรครับ ดูละครหลังข่าวยังมีอยู่เหรอ ไม่มีหลังข่าวแล้วคุณมิ้นเขาดู Netflix ดูดราม่า ดู LINE TV ดูอะไรก็ได้ที่ บันเทิงใจใช่ครับบันเทิงใจแต่มันอาจจะไม่ได้เสริมทักษะในชีวิต